โจรแสบขี่รถประกบกระชากสร้อยชาวบ้านแต่ไม่สำเร็จเปลี่ยนแผนใช้มีดจี้ชิงรถเก๋งหลบหนีแทน ตำรวจตรวจสอบเหตุคนร้ายเป็นผู้ชายอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปีควงมีดบุกชิงรถเก๋งขับถอยหลังชนประตูรั้วบ้านหลบหนีไป เหตุเกิดที่บ้านพักในตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่นหลังในเวลาไล่เลี่ยกันขี่รถกระชากสร้อยทองของชาวบ้านแถวมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่ไม่สำเร็จพลเมืองดีช่วยกันไล่ตะครุบแต่โจรแสบเปลี่ยนแผนหนีมาซ่อนตัวในหมู่บ้านแล้วก่อเหตุชิงรถเก๋ง ที่เกิดเหตุพบประตูรั้วบ้านถูกชนเสียหายส่วนกระจังหน้ารถเก๋งถูกตามมาเก็บได้หลังจากพลเมืองดีออกไล่ล่าคนร้ายพบหล่นอยู่ที่หน้าวัดป่าบ้านกอกห่างจากหมู่บ้าน ห้าร้อย เมตร นายกิติศักดิ์เรืองจันทีอายุ ยี่สิบสอง ปีเจ้าของรถเก๋งเล่าว่า หกโมงเย็นยืนอยู่ที่หน้าบ้านสตาร์ทรถเก๋งรอแฟนออกไปกินข้าวนอกบ้าน ได้ยินเสียงคนร้าย ที่ตะโกนบอกว่าคือจะเข้ามาขโมยของ คือชาวบ้านก็ตะโกนบอกว่าให้ระวังโจรด้วยก่อนคนร้ายปีนข้ามกำแพงถือมีดมาจี้แล้ววิ่งเข้าไปบนรถเก๋งขับรถถอยชนประตูรั้วที่พยายามปิดขวางหลบหนีไปได้ พลเมืองดีพยายามช่วยกันจับคนร้ายแต่ไม่ทันคนร้ายขับรถฝ่าสัญญาณไฟแดงหลบหนีไปได้
โจรข้ามมามันก็ถือมีดมาด้วยครับมีดสั้นครับ
ครับ ครับ
มีดเหมือนเหมือนมีดหมอ
อืม
มันก็ถือชี้ใส่ผมครับแต่ว่ามันมันไม่ได้พูดอะไรผมก็เห็นมันขึ้นรถผมเลยปิดประตูบ้านกันไว้
ครับ
มันก็ขึ้นรถเสร็จปุ๊บมันก็ถอยรถออกไปเลยครับ
อา
ล่าสุดตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นตามยึดรถเก๋งของผู้เสียหายถูกจอดทิ้งไว้ที่ตลาดแห่งหนึ่งไม่นานก็สามารถแกะรอยตามรวบคนร้ายไว้ได้อยู่ระหว่างการคุมตัวไปสอบสวนเพื่อแจ้งข้อหาต่อไป
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม